vivo X200 อวดตัวอย่างภาพถ่ายในช่วงเวลากลางคืนสุดงาม ระยะซูม 10 เท่า เตรียมเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วย
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
How long has it been since you enjoyed a sunrise or sunset?
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
vivo X200 Series เตรียมเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมนี้ โดยคาดการณ์ว่าจะมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่น ได้แก่รุ่น X200 และ X200 Pro ล่าสุดทาง vivo ได้มีการเปิดเผยหลายหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพตัวอย่างของตัวมือถือรุ่นนี้จากการซูมบ้างแหละ หรือภาพนิ่งบ้างแหละ หรือในที่แสงน้อยก็มีนะครับ โดยภาพนี้เนี่ยถูกแชร์นะครับโดยผู้จัดผลิตภัณฑ์ของ vivo บนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ซึ่งกล่าวว่าเป็นภาพที่ถ่ายโดยกล้องซูม 10 เท่า แต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นการซูมแบบ Optical ไหมหรือ Hybrid นะครับ โดยแหล่งข่าวอย่าง Digital Chat Station เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าภาพซูมแบบ Hybrid อย่างไรก็ดีแล้วนะครับ ภาพนี้เนี่ยก็ยังดูแม้ว่าจะผ่านการบีบอัดมาบ้างนะครับใน Weibo แล้วก็ถือว่าคมชัดอยู่ดีนะ ถึงแม้เป็นภาพแบบพอมีการอัพในสื่อสังคมออนไลน์มาจะแบบลดความชัดลงอะไรเงี้ย แต่แบบภาพที่ได้มาก็ยังคงชัดอยู่อะไรอย่างงี้เนาะ กล้องซูมของ vivo X200 นั้นเนี่ยลือกันว่าใช้เซนเซอร์ของ Sony IMX 882 นะครับ ให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล โดยมีระยะการซูมเนี่ยเทียบเท่ากับ 70 มิลลิเมตรนะครับในส่วนของระยะของเขาเนาะ แล้วก็การถ่ายภาพมาโครเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้น สำหรับกล้องเลนส์หลักจะใช้เป็นเซนเซอร์ของ Sony IMX 921 นะครับ ให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และในส่วนนี้นะครับยังมีเลนส์ Ultra Wide นะครับที่ใช้เซนเซอร์ของ Samsung ISOCELL JN1 นะครับให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลด้วยนะครับ โดย vivo X200 Series นั้นจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 9400 จาก MediaTek นะครับ แม้จะเป็นการเปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ แต่เจ้าตัวชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 4 ของ Qualcomm น่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจนะ แล้วเดี๋ยวเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับในรุ่นของ vivo X200 เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย